มาคนมอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ได้หับเป็นเงินบาทเลยทั้งอ้ายกันว่าเนาะก็ได้หมื่นหนึ่งเนาะนี่เนาะ
จำนวน สิบใบเนาะ
สิบใบ
โดย
นำเนื้อหาก็คือเอ่ยข้างไว้จ้ะ
ครบแล้ว
ครบบ่ คิดว่าเดือน้องกระเป๋านี่นะ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนหรือว่าจะเป็นพี่น้องทางไทยทางลาวต่างประเทศก็มาพบมาพ้อกับสาวาสนา Channel ตอนเวลา บ่ายๆมานี่เนาะก็ได้เดินทางมาหาทางน้องน้ำพลมาเป็นสะพานบุญและสะพานหักให้ทางนมพังไทยเนาะก็ได้โอนเงินมาให้ทางสาวาสนามาเป็นสะพานบุญให้แน่คันว่าก็เป็นจำนวนเงินกันหนึ่งหมื่นบาทพ่อแม่พี่น้องเอ๋มาให้ทางน้องน้ำพลนะซื้อปุ๋ยใส่นาเนาะเพราะว่าน้องน้ำพลเฮ็ดนาซื้อปุ๋ยใส่ข้าวอะไรพ่อแม่พี่น้องเอ๋เนาะก็สามารถกับทีมงานหลายๆคนมาเป็นสะพานบุญให้หรือว่าสะพานหักให้ในมื้อนี้ก็ ถือว่า ขอบคุณขอบคุณทั้งอ้ายเคินที่ไว้เนื้อเชื่อใจทางทีมงานสาวาสนาเนาะโดยเป็นจังไดสาวาสนาก็สิบ่ว่าหลายก็สิเข้าไปมอบเงินให้ทางน้องน้ำพลกันเลยเนาะเพราะว่าเป็นไปได้ก็วิวายแล้วเนาะสิได้ ให้น้องน้ำพลขึ้นดีใจอีกเทื่อนึงเนาะ ป่ะเป็นจังไดก็เข้าไปทักทายทางน้องน้ำพลสบายดีเด้อ
สบายด
น้อีงน้ำพลเนาะ ว้าบ่ได้ว่าเห็นโดนนานในสวยงามขึ้นกว่าเก่าตัดผมทรงใหม่อีกเนาะ
อุ้ยโทษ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 พี่น้อง
บ่ได้ไปดำหน้าบ่มื้อนี้
มื้อนี้บ่ได้ไปวานนี้ไปแล้ว
อืมแล้วยังนาน่ะ
แล้วมื้อนี้
แล้วมื้อนี้ซ้ำมื้อนี้เนาะ
แม่น แม่น
อืม
บ่ได้ออกไปซ้ำหน้าบ่ซะ
บ่ได้ไปอยู่เฝ้าเรือน
บ่ได้ไป เขาบ่งามแน่เนาะบอกไปซ้ำหน้า บ่งามคนแล้วบาดนี้
<laughs> ขนาดลำหน้าก็ยังงามคือเก่าเนาะ
อืมดำอยู่บ่นะออกไปนะ
ดำ
<laughs> ก็ยังขาวอยู่ซะ
<laughs> มีแต่
ดำแล้วก็อบผิวนำ
เอ
ลำแต่หน้าคนบ่ดำอะ
อ <laughs>
การห้าวนี่ดำทั้งหน้าดำคนเนาะ
<laughs> ลำทั้งหน้าทั้งคนเลยแหละ
อยู่เฮือนกับไผซะมื้อนี้
อยู่เรือนกับพ่อเฒ่าน้าสาว
อ๋อพ่อเฒ่าน้าสาวเรือนั่นออกหน้าเบิด
อืม
แม่น
ไม่เท่าก็ออกลำพ่อ
อืม
แม่น
ก็เลยเงียบๆแนมพอเห็นไม่เท่ามื้อนี้เนาะ
ยังหลายบ่นะ
ยังสองไร่
ยังช่องให้เนาะ
แล้วมื้อนี้
พอชวนพดเป็นจังหวะแล้วมื้อนี้เนาะ อืม
บ่ได้มีหนุ่มๆไปลำซอยบ่
บ่
<laughs>
จ้างเอาบ่
แม่น
อืมบ่ได้ไปได้จ้างเอาน้องละ
ก็เงินที่เพิ่นให้เบิดสองหมื่นก็เบิดสองหมื่นเลย
อื
อืม
ม
พอบ่สองหมื่น
บ่พอ
บ่พอ
แม่น
อืม
อืม
จ้างวันเท่าใด
จ้างคนละคนละสองแสน
อืมจ้างคน
เป็นวันเลยบ่
แม่น จ้างมื้อหนึ่งก็สี่ห้าคน
อืม
อืม
วันละสองแสน
แม่น
แบบจ้างเป็นบ้านนี่ลูกก้าอยู่น้ำหันหยังหันเลยบ่
บ่แบบจ้างแบบว่าซื้อมื้อหนึ่งคนมาดำนาก็มื้อละสองแสนคนละสองแสนแบบนี้หั้นนะ
ซิวละ
อืม
คนโลกาก็สมมุติสามมัดก็สามมัดก็หกพัน
ห้า
อืมมาละสองพัน
มัดละสองพัน
แม่น
ก็ได้จ้างลูกก้าต่างหากคนลำจ้างเป็นรายวัน
แม่น
อันมัด
รถไถก็จ้างคนไถพร้อม
คือจังซี่คือในส่วนที่นอกจ้างนี่มีหยังแหน่ไถนานี่
อ่าใช่ไป
มีครบเบิดทุกอย่างทั้งลกกล้าแล้วก็ดำนาไถรถไถให้พร้อมไถนาให้พร้อม
อืม
ลกกานี่ก็จ้างดำนานี่ก็จ้าง
แม่น แม่น
ไทยจ้าง
ไถนานี่ก็จ้างรถไถนี่ก็เช่า
แม่น รถไถรถไถตัวเองตอนตอนที่หนึ่งเริ่มเฮ็ดทำบินหาเอารถไถเขาเพราะว่ารถไถตัวเองเพแล้วก็หาเขามาแปลงแล้วก็เอารถไถตัวเอง
บ่ รถไถตัวเอง
อ๋อ
แต่น้าบ่าวก็ไถคนเดียวแหละลาวผัดว่าไถคนเดียวก็เมื่อยก็ต้องได้จ้างคนมาเปลี่ยนกันไถนำ
อ๋อ อ
อืมก็ได้จ้างเพิ่นเมื่อค่าไถนาเนี่ยก็หลาย
ืม
ลายที่
เติบได้เนาะนี่
จะสิชื่อกินให้นั่นนะคน
แม่น
ไหลเฉลี่ยที่คน
<laughs>
สองหมื่นนี่บ่พอเนาะ
แม่น
แปลงรถนำ
คือว่าแต่ละอย่างมีแต่แนวจ้างหมดเนาะ
แม่นอยู่
อืม
จ้างทุกอย่าง ดีกว่าบ่เฮ็ดบัดเฮ็ดกะเรื่องเทื่อสองหมื่นกะสิบ่ได้ส่ำนั้นปานใดเนาะ
แม่
ได้ก็พอได้นั่น วันนี้ก็เลยแล้วมีแฮงว่าบัดนี้นะ
ก็แล้วนั่นแหละก็มีแรงแหน่
บ่ได้ออกไปไร่ไปนาเนาะแล้วนาแล้วบัดนี้เหลือแต่ยามเกี่ยวเนาะ
แม่น
บัดใส่ปุ๋ยก็สิเอาไปใส่เองอยู่บ่
ก็สิออกไปใส่เองแล้วก็แล้วนาแล้วก็เทื่อก็สิได้ออกไปลกหญ้าอีกหญ้าก็หลาย
ใหญ่อีก โอ้
ลำหน้าแล้วก็ลูกหญ้าลูกตองเอาใส่ปุ๋ยใส่หยังไปอีกเนาะ
แม่น
ลำหน้าแล้วซ่าเนาะว่าคำผลปีนี้เนาะ
แม่น
คือว่าแล้วเพิ่น
สาเหตุคือแล้วซ่าเป็นหยังแนวใดบ่มีคนงานบ่มีคนงานหรือว่ากล้ายังบ่ยาว
แบบว่าตอนที่หนึ่งก็แบบว่าหว่านหว่านหล้าหั้นนะแบบว่ายังบ่ได้ข้าวแล้วก็บ่มีคนออกไปหว่านแม่เฒ่าก็คาเวียกแหน่ตอนนั้นก็เลยได้ช้า
อืม เลยซ่าลำหน้าล่าเนาะ
แม่น
ทางอ้ายเพิ่นว่า
เพิ่น
ทางมีทางหนุ่มๆเนาะ ว่าลำหน้าล่าว่ะข้าว เด้งให้ใส่ปุ๋ยให้งามๆเพิ่นว่าเพิ่นยังเป็นห่วงกลัวฮอดน้องน้ำผลเนาะย่านเข้าน้องน้ำผลบ่งามเพิ่นว่าเนาะ
อย่างมันแบบมันหล้าแล้วมันยังบ่ทันหมู่เนาะ
แม่น ลังนาก็แตกกอเบิดได้ เป็นลำแต่หัวปีเนาะ
สนองน้ำฝนหากันแล้วมื้อนี้
แม่น
อ่า
อืมเหี่ยวสำเร็จกะซ้ำตอนเพิ่นซ้ำตอนได้น้องหลาตอนแรกได้บ่
แม่น
มีบ่ซ้ำหน้าตอนแรก
ก็ก็กันแล้วแล้วแต่เนาะ
อ๋อ
แล้วแต่บางคนอยาก
แล้วมื้อนี้แหละซ้ำมื้ออื่นซ้ำมื้อ
คือคือบาง
อ๋อ
แต่เช้า
คนนี่ก็บ่จงไว้ซ้ำดำแล้วไปเลยบางคนก็
ถามแล้วเลยเนาะ
อ่า
ปกติก็ลำซ้ำเศร้ามันจังคัก <laughs> จะคิดไปอย่างอื่นเด้อ
<laughs> ซ้ำเช้าได้เข้าหลายบ่แม่นเขานะ
ซ้ำเศร้าให้เข้าหน้าลำหน้าเด้อ
อ่า หลายเนี่ยซ้ำในตอนเช้า
<laughs> คิดไปหลายได้อย่างว่าคิดไปได้อย่าง ก็คือว่ามีทางอันนมไทยเพิ่นแหละเนาะเพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้ทางน้องน้ำพลอัน ซื้อปุ๋ยเห็นว่าเพราะว่าเห็นน้องน้ำพลลำหน้าแนวด่าย่านว่าเขาบ่เตะกอเนาะ ก็เลยโอนเงินมาให้ซื้อปุ๋ยปุ๋ยนี่สอบเท่าไรน้องดาสาวจักสอบ
แม่เฒ่าอะอยากได้ห้าสอบ
อืมห้าสอบก็ตกอยู่
สอบหนึ่งหลายปานใดล่ะ
ได้ยินเขาเว้าสอบหนึ่งพันสองหรือพันสามนี่แหละ
อืม
สอบหนึ่ง
แม่น
ปุ๋ยปุ๋ยหยังใส่ถุง
ปุ๋ยเราสิใส่ทั้งปุ๋ยเร่งแล้วก็ปุ๋ยธรรมดานำ
มีกามันอยู่บ่
ก็น่าน่าสิเป็นกากระต่าย
กากระต่าย
อ๋อใส่กระต่ายนะมา
กากระต่ายหรือกานี่แหละ กามงกุฎ <laughs> บ่รู้
กามังคุดอ่า
แบบคล้ายๆขึ้นยันใส่ผสมมานะต้องเอาอันผุยขาวใส่น้ำมาจากงามเนาะ
ผสมผสานกัน
แม่
กากระต่ายก็ไม่มีสองแบบบ่
แบบเดียวกับกระต่าย
ยันบามันมีแบบว่าสีมิดลำก็มิดขาวได้ทำไม
หรือหมาก
ปุยมากบ่
เออคุยมากแล้วใส่ยำเขาเขามานเขามาก
กระต่ายกระต่ายหมองหมอกก็มี
ใต้ขาวใต้ฟ้า
แมนอยู่ มีสองแบบ อากาขึ้นได้โอนเงินมาให้ทั้งทั้งเอื้อยมาให้เป็นสะพานบุญให้เนาะว่าสะพานหักกับว่าแมนอยู่หมื่นหนึ่งขึ้นโอนมาให้ทั้งน้องน้ำผลซื้อปุ๋ยว่าซั่นว่าเนาะ หลังจากขึ้นโอนมาให้ลำหน้าแล้วก็อ้ายคนเก่าหั่นแหละ ลำหน้าก็สองหมื่น แล้วก็ มาให้ค่าปุ๋ยอีกหมื่นหนึ่งเนาะ ถือว่าทั้งอ้ายกันนี่ก็เป็นห่วงเป็นใยเรื่องการทำให้ทำหน้าทั้งครอบครัวของน้ำผลเนาะ เอื้อยก็สิเข้าไปมอบเลยได้บัดนี้
อย่าสั่นเด้อว่าถึงวันเด้อ
ฉันนำเงินเหมือนกันนะ
ให้สั่นคลิปเดียวก็พอแหละ
ว่า จังว่าข้างในกระเป๋านะมันนี่จักเบิ่ง
คลิปที่สองเนาะคลิปสองคลิปอย่าสั่น
สั่นทุกคลิปนะเพราะว่าเห็นเงินหลายเต็มมือนี่
อ่า คลิปนั้นน่ะมอบเสียทรัพย์กันยังสั่น
หนึ่งสองคนนะนับก็ให้ได้เงินอีก
ตื่นเต้นเด้เนาะ
ตื่นเต้นแฮงเนาะ
ดีใจอยู่บ่น้องล่ะ
ใจ
ชิ้นแล้วมันยังเนาะ นี่รอบรอบที่สามแล้วนี่เนาะ
สิ้นแล้วว่าล่ะ รอบที่สามแล้วเงินเป็นปึกเป็นเต็มมือสิเนาะ
ได้เงินหมื่นเนี่ย แล้วก็รอลุ้นอยู่เนาะว่าเงินสิเข้าไปหามือน้องน้ำฝนตอนใด
ต้องโค้ง
เพิ่นก็ต้องโค้งเนาะเพิ่นก็เอ่อ
โค้งว่าสึตื่นเต้นได้ว่าว่าสึว่าสิว่าเข้ากระเป๋าว่าสึ มาคนมอบให้เป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ได้หับเป็นเงินบาทเลยทั้งอ้ายกันว่าเนาะก็ได้หมื่นหนึ่งเนาะนี่เนาะ
จำนวน สิบใบเนาะ
สิบใบ
โดย
นำเนื้อหาก็คือเอ่ยข้างไว้จ้ะ
ครบเนาะ
โคบบ่ คิดว่าเดือน้องกระเป๋านี่นะ
สิบใบเนาะ
เป็นไงดีใจบ่
ดีใจ
ขอบคุณขอบคุณเพิ่นแน่เนาะ
ก็ขอขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายๆเนาะที่แบบ support น้องเฮ็ดไร่ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ
เออให้อ้ายเพิ่นเฮ็ดการงานก็ให้เพิ่นเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานต่อไปอีกเนาะ
เลย
ที่ว่าเพิ่นสงสารเมตตาทั้งครอบครัวของน้องน้ำผลมาตลอดมา
ที่ว่า สนับสนุนในการเฮ็ดนา
แม่นอยู่
อ่า
เพิ่นก็ น้องน้ำผลก็ดีใจตื่นเต้น
ได้จากสอบไปซื้อ
แต่ประมาณห้าหกสอบพู้นแหละ
ประมาณห้าหกสอบเนาะ
แม่น
เพราะว่ามันมันสอบสอบละพันกว่า
สองพันกว่า
ซื้อปุ๋ยแน่ก็อ่าซื้ออ่าเครื่องต่างๆแน่เนาะ
ว่าเรือเรือใช่หันเรือหันนิดๆหน่อยๆถึงกับไว้ใช้จ่ายนิดหน่อยเนาะ
จะซื้อกินเขาของเฮือนเขาซ่านแหละ
แม่นอยู่ ยังได้ซื้อข้าวน้ำอยู่บ่เหมือนเดี๋ยวนี้นะ
ก็ซื้อเนาะเพราะว่าข้าวก็เบิดแต่โดนแล้ว
อื มก็เลยต้องได้ซื้อข้าวน้ำเนาะ
แม่น
ข้าวตัวนี้ยังราคาส่ำเก่าอยู่บ่ข้าวสอบ
ข้าวหาสอบหนึ่งพันหนึ่ง สอบหนึ่งเจ็ดแสน
สองหมื่นเจ็ดแสน
แม่น
พันหนึ่งตรงบ่ลองน่ะ
แม่น
อ๋อคิดว่าพันปลายเนาะ
คันซื้อก็ได้เป็นสิบสอบเนาะ
สิบสอบในกินกับ ได้โหนอยู่เนาะถ้าครอบครัวบ่ใหญ่
แล้วก็ซื้อซองสอบมันก็ได้เนาะ
เพิ่นจะมาซื้อปุ๋ยตัวนี้
ซื้อปุ๋ย
ซื้อปุ๋ยแหน่ถ้าเหลือก็ถ้าซื้อข้าวได้ก็ซื้อข้าวนำแหน่เนาะ
ซื้อข้าว
แม่น
โดย
กินข้าวกินน้ำกันยังมื้อนี้
กินแล้ว
ได้หยังกินซะมื้อนี้
กินกับแกงซิ
แกงซี้น
เฮ็ดเองบ่
อืม
แม่ซื้อมาแต่ตลาด
อืม ก็แต่ลำให้น้ำหน้าก็บ่ได้ไปทางไหนเบอร์บ่
มาแต่ดำนาแล้วก็อยู่เรือนบ่ได้สู่ไป
น้องน้ำฝนแล้วให้แนวหน้าแต่บ่ได้ไปอันนั่นเนาะบ่ได้ไป
ก้อนโอ้ยลง
อย่างเด้บัดนี้เนาะ
เฮ็ดงานอยากไปเฮ็ดงานบ่
ก็พังเบิ่งคันแล้วนาก็สิไปหาเบิ่งเฮ็ดบ่อน
ก้อนก็ไล่
ฮะ
เฮ็ดเวียก
หาเบิ่งสมัครงานเนาะ
ไหนเสิร์ฟเก็บแล้วหลบหนัก
แม่น
เผื่อมีงานทำงานอาหารเสิร์ฟอาหารเฮินไปนี่นะน้องน้ำฝน เพราะว่าพอได้เงินเดือนล้านปลายก็ยาอยู่กับบ้านเด้มานอนแถวนี้เนาะ
ก็มีรายได้เข้าแต่ละมื้อเนาะแต่ละเดือน
แม่นอยู่ โรงงานน้ำแข็งน้ำนี่เพิ่นบ่เอาคนมาสองบะ
เอาแต่ผู้ชาย
เอาแต่ผู้ชายเนาะ
คือน้องน่ะคนตัวน้อยๆสิไปเฮ็ดหยังงานนำก้อนนี่เฮ็ด
ไปกอก
<laughs> เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
ไปยกกระสอบอันน้ำก้อนบ่
สอนก่อนเรียนนั่นเลย
คือกระสอบน้ำก้อนทับเนาะ
<laughs>
มีแต่ผู้ชายเนาะโรงงานเนาะ เพราะว่าเฮ็ดงานหนักมันงานหนัก เสียงดังโอกๆอยู่เนาะ อ่ามาหาน้องน้ำฝนก็บ่ได้มาหานานแต่ก็ยังคุยกันอยู่บ่ด่ากับหนุ่มคนที่ว่าเพิ่นโอนเงินมาให้
ก็คุยอยู่
อืม ยังคุยอยู่เพิ่นว่า
มีความคืบหน้าจั่งใดอยู่บ่ความสัมพันธ์
ก็คุยกันส่ำเก่าคุยกันไปเรื่อยเรื่อย
คุยกันไปเรื่อยๆเนาะ อย่ามีความคืบหน้าแบบเปลี่ยนแปลงไปเนาะ
แม่นอยู่ <laughs> ยังมาเปลี่ยนแปลงไปลายต่างไปอีกเรื่องหนึงอีกหนึงก้าวกระโดดไปหน้าอีกเนาะ
เพิ่นก็บ่ได้บอกมาว่าเพิ่นสิมาลิ้นมาเยี่ยมมายามนี่
เพิ่นว่าปีหน้าปีใหม่พังเบิ่งเพิ่นว่าสิลงมาหลิ้นนำ
อืม
ปีใหม่พู้น
แม่น
อีกบ่ถึงซะอีกสามเดือนสี่เดือนเนาะ ประมาณอีกสี่เดือนนะ จะได้เห็นหน้าเพิ่นตัวจริงแล้วบัดนี้ เพิ่นก็อยากเห็นน้องน้ำฝนตัวจริงคือกันเท่าแหละ
คือเห็นแต่ในเห็นแต่ในกล้องบ่
ว่าเป็นแนวใด เห็นแต่ในกล้องในคลิป เห็นตัวจริงเลยน้องน้ำฝนก็ต้อนรับเพิ่นอยู่บ่เพิ่นมานะ
ต้อนรับ
อืม บ่ต้อนรับเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นก็ใจดีนำขนาดนี้เนาะ
ช่วยเหลือเราหลายอย่างเนาะ
แม่นอยู่ คนบ่รู้จักกัน
ปัจจุบันนี่คุยกันในฐานะหยังซั้นเนาะ
หึ ก็ คนคุย ในฐานะคนคุย เพิ่นก็ยังบ่ได้บอกให้น้องปิดใจ
อ๋อ เพิ่นบ่ได้บอกว่าจิตใจ
อันแบบอนุญาตนำเพิ่นยังบ่ได้ว่าแบบอยากเป็นแฟนเป็นหยังเพิ่นบ่ได้เว้า
ยัง มีแต่เพิ่นก็ว่าคุยกันไปนี่แหละ คันแบบว่าเป็นแฟนกันก็ต้องแบบเพิ่นก็ต้องให้ปิดใจ
ก็คือปิดใจแล้วก็ขึ้นสถานะคำว่าเออคบหากันประมาณนี้เนาะ
แม่น
แต่ถ้าสมมุติว่าถ้าเพิ่นให้น้องปิดคือน้องเว้าน้องสิปิดบ่
ก็ปิด
ปิดเนาะอา
คะแนนว่าเพิ่นให้ปิด
อ่ะ ถ้าเพิ่นให้ปิดก็ปิด
แต่แสดงว่าขึ้นอยู่แต่กับทางอ้ายเพิ่นเนาะ
แม่น
ทางทางอ้ายเพิ่นนี่เป็นคนไทไสเนาะ
เป็นคนกรุงเทพอยู่แถวจังหวัดหยังจังหวัดหยังแหละน้องลืมแล้ว
แสดงว่าคุยกัน
ลืมจังหวัดเพิ่นบัดนี้ถามใหม่เด้อบัดนี้เด้ออ้ายอยู่จังหวัดหยังทางทีมงานเพิ่นถามมาจากเด้อแต่เอื้อยก็ยังลืมเหมือนกันได้น้องล่ะ
อ๋อยังลืมแล้วบอกเลย
แล้วบอกแต่โดนแล้วบ่
ถ้าก็บอกตอนคิดหลังนี่นะ
บ่เออแสดงว่าคุยกันหลายเรื่องนะจังว่าลืมนี่เนาะ
หายลืมเนาะ เอ้ย ในเรื่องใดอ่ะก็ลืมลืมจังหวัดซะบ่
อาคุยเรื่องหลายราวลืมแล้วบัดนี้
<laughs> พอไปเรื่องอื่นซะเนาะ
คือปัจจุบันนี่น้องรู้สึกกับอ้ายผู้นี้นี่แบบใดซะปัจจุบัน
ก็แบบกะฮักอยู่ก็แบบว่าคุยกันไปเนาะก็แบบแบบก็รู้สึกแบบอ้ายเพิ่นรู้สึกหั้นแหละ
ก็รู้สึกดีบ่น้องอ่ะ
รู้สึกอ้ายรู้สึก
ก็รู้สึกดีอยู่
อ๋อก็มีความสุขดีแม่นบ่ทางอ้ายเข้ามาชีวิต
จับไมค์บ่
เลย
เยอะยังบ่ตื่นเต้นยังวะ
วันนี้ขออนุญาตนำถ้าอ้ายเพิ่นเว้าจั่งซี้เนาะน้องสิรับได้บ่ว่าอ้ายขอเป็นแฟนน้องสิว่าแนวใดถ้าเพิ่นเว้าแบบนี้
แข่งกันเอง
ก็ <laughs> ก็ได้เนาะ
ตกลงบ่นี่
เลย
ถ้าเพิ่นเว้าเนาะ
เลย
โอ้ถือว่ารอรอฟังคำเว้าเพิ่นอยู่
แม่น
ว่าแต่อ้ายเพิ่นเคยเคยเคยเว้าอยู่บ่คำนี้
บ่เคย
บ่เคยจักเทื่อบ่อ๋อหรือว่าทางอ้ายเพิ่นยังยังบ่พร้อมบ่หรือว่าจั่งใดเด้เนาะ หรือว่าเพิ่นยังบ่มั่นใจทางน้องน้ำฝนบ่หรือว่าแนวใด
เพิ่นก็ว่าคุยกันไปก่อน
คุยกันไปก่อนเบิ่งกันไปก่อน
แม่น
ถือว่าอ้ายคนนี้ก็ยังบ่ได้เร่งรีบหยังปานใดเนาะถือว่านิสัยของทางอ้ายคนนี้ก็ดีดีเนาะ
แม่น
เป็นผู้ใหญ่พอเนาะ
เป็นผู้ใหญ่เพียงพอให้โอกาสทั้งสองฝ่ายด้วยเนาะ
เป็นผู้ใหญ่ อา
แม่น
มันบ่ขึ้นกับบ่ได้เห็นแก่ตัวเนาะเพิ่นก็แบบว่าให้น้องน้ำฝนมีโอกาสว่าซั่นซะ
บาง แม่น แม่น
ถือว่าให้เวลาน้องน้ำฝน
แม่น
แม่นแบบนี้ก็โอเคมักแบบนี้แหละเนาะบางคนเพิ่นหน้าก็อยากบ่คอเงิดอะไรบางคนก็เนาะเอออันนี้ก็โอเคน้องหลายเดียวพอคนดีแล้ว
คือต่างให้คนต่างใช้เวลาศึกษาเบิ่งกันนั่น
ถือว่าพ่อคนดีได้นี่เนาะ
แม่น แม่น
แบบแบบโทรหากันนี่น้องมีแต่เพิ่นบ่โทรมาหรือน้องโทรหา
ก็ บางเทื่อน้องก็โทรไปบางเทื่อเพิ่นก็โทรมา
อืม
ไผว่างก็ไผโทรผู้นั้นโทรเนาะ
อืม
แม่น
บางเทื่อคิดฮอดเพิ่นก็โทรหาเนาะ
แม่น
มีความคิดฮอดอยู่บ่เอาถามตรงๆ
ก็คิดฮอดอยู่
แต่ว่าวิดีโอคอลวิดีโอ
<laughs>
แบบ
คอลมันหยังอะไรมีอยู่บ่
วิดีโอคอล
ก็ ก็มีแต่ส่วนหลายก็โทรแต่เห็นเสียงโทรแต่ได้ยิน
ติดสาวนกเลย
โอ
เสียงส่วนหลายบ่ได้สู่สู่เปิดกล้อง
้ ส่วนหลายนี่บ่ได้วิดีโอคอลเนาะมีแต่โทรธรรมดา
แม่นแต่โดนเทื่อวิดีโอคอลมีแต่ส่วนหลายก็มีแต่โทรเสียงธรรมดา
เคยเคยเคยเปิดกล้องคุยกันที่ผ่านมาเนาะ
อืม
เคยอยู่
เห็นเปิดกล้องก็บ่ได้เป็นหยังติบ่ตกใจติ
บ่
อืม
เพราะว่าเพิ่นก็เริ่มชินแบบคุยกันซุมื้อเริ่มแบบเริ่มชินแหละเนาะเห็นซุมื้อแล้วก็ธรรมดาเนาะก็มีแต่เพิ่นเว้าหันเว้านี่ก็รู้สึกดีกับเพิ่นเนาะ
แม่นนะ ขาตายใช่ปะ
ถ้าเพิ่น ถ้าเพิ่นบ่โทรมาน้องน้ำฝนก็คิดฮอดเพิ่นคือเก่าแม่นบ่วะอืม
ยามได้กินลาบซี้นคิดฮอดอ้ายเพิ่นบ่จักนี่เนาะเออ
<laughs> คำได้กินลาบชิ้นสิฮอดอยู่บ่เนาะทีมงานเนาะนี่เนาะน้องน้ำฝนนี่สิฮอดอยู่บ่
ฮอดอยู่บ่ฮอดจัง
จะได้มาพ่อนน้ำมงย้อนอยู่บ่เด้
เกี่ยวจากบาทหนึ่งอันนั้นเนาะ
เอาสิ
จากสิมีบ้านนั่นฮอดมื้อใด
แม่นบ่ฮอด บ่ฮอด บ่ที่ฮอดชินดาทำไมฮอดรับชินแล้วบ่ปากเพิ่น
<laughs> มาฮอดลาบชิ้นน้องน้ำฝนมิดจีดีบ่
บ่ปากแล้วเฉยนี่เรางงเลย
ว่าได้น้องน้ำฝน สิฮอดอยู่บ่เอ้ยนะสิลืมได้สิคิดฮอดอยู่
ถ้าถ้าอันนั้นแท้ก็ฮอด
ถ้ายังถานั่นแหละถ้าถ้าว่าได้ไปคู่กันแท้จังซี่บ่
ถามมัน
<laughs> แม่น
ถ้าสมบังมาชัดซะ
เออถ้าสมหวังหั้นแหละ
คือแสดงว่าน้องหลายคนบ่สิคุยคือคุยแต่อ้ายผู้เดียวปัจจุบัน
ก็มีคนทักมาหลายอยู่ก็คุยกับเพิ่นเรื่อยๆแต่ว่าจริงจังกับอ้ายผู้นี้เนาะ
โดย
ก็คือ
หมายความว่ารู้สึกพิเศษนำแต่อ้ายเพิ่นผู้เดียว
แม่น
อืม
หลายคนอยู่ทักมา
แบบ อ่าแบบว่าคือน้องน้ำฝนนี่เป็นสาวที่เปิดใจเนาะ
โดย
อ่าหลายคนทักเข้ามาเราก็ต้องตอบ
แม่นอยู่
อ่าเพราะว่าทางอ้ายเพิ่นนี่ก็ยังบ่ได้ให้น้องนี่ปิดใจอ่าแม่นทางน้องน้ำฝนก็ยังมีสิทธิ์แบบว่าเออ
คิดใจ ตอบได้อยู่
แชตอ่าตอบแชตได้อยู่ประมาณนี้
แม่น
สิฮักหรือบ่ฮักก็อยู่กับตัวน้องน้ำผลเนาะ
อ่าแม่นๆๆแต่หากมื้อใดมื้อหนึ่งเนาะถ้าอ้ายเพิ่นให้น้องปิดใจพู้นแหละน้องจั่งสิ ยุติการตอบแชตคนอื่น
แม่นอยู่
แม่น
อ่า
กะสิบ่ได้เว้าอย่างหลายเนาะมื้อนี้เนาะทีมงานเฮาก็เนาะให้น้องน้ำฝนได้พักผ่อนขึ้นดำหน้าเมื่อยมาหลายวันแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้พักผ่อน
โดยแม่นล่ะ
ก็สิ
หน้าหลายแล้วพร้อมลงกว่าเก่าเนาะ
ก็หุ่นหุ่นยังน้อยอยู่แล้วเนาะ
แม่น อย่าเรา
ยังน้อยคือเก่าบัดนี้
บ่แม่นพอบ่ได้นอนบ่แม่นเนาะลำหน้า
เฮ้ยต้องให้ว่าด้วย
นอน
ต้องให้เอื้อยลงลงผ่านจึกเลยเอื้อยเฮ็ดจ้อยแย่งเลยจ้อยได้สิตุ้ยขึ้น
ชาวบ้านแห่งตุ้ยและเจ้า
เอ้ากินข้าวแซ่บเด้ดำหน้าเมื่อยแห้ง
แม่นความแม่นความเนาะ
แห้งนักอาหารแด้
เอาโอเคเนาะทางเฮาก็สิเว้าระยะห่างเนาะจะได้ขอตัวเอ่อ
เลยเลย
โดย
ปิดคลิป ลงส่ำนี้เนาะ
เลยเลย
โดยโดย
โดยอา
เลย
โดยอ่ะ
สบายด
สบายด
สบายดีเด้
ี
ี
อ
ก็โอเคเนาะได้มามอบเงินให้ทางน้องน้ำผลเป็นที่เรียบร้อยสวาสนาก็ได้มาเป็นทางสะพานหักให้ทางน้องน้ำผลเป็นที่เรียบร้อยก็ได้แล้วฮอดมือน้องน้ำผลแล้วเป็นจำนวนเงินกันหนึ่งหมื่นบาทพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณทาง อันนมพังไทยขึ้นไว้เนื้อเชื่อใจทางสวาสนาเนาะที่ว่าให้มาเป็นสะพานหักหรือว่าสะพานบุญให้ในมื้อนี้ก็คือว่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ไว้เนื้อเชื่อใจให้และสวัสดิ์กะ เอาอวยพรอวยไส้ให้ทั้งคืนอยู่ดีมีแห้งมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะก็ขอให้ทั้งคืนเหตุการณ์งานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน อันมักซื้อเลขซื้อหวยก็ขอให้ถึกรางวัลที่หนึ่งเด้อเนาะสมความมุ่งมั่นปรารถนาขึ้นแหละที่ว่าขึ้นให้น้ำผลมาซำใดก็ขอให้ใดไปหาขึ้นร้อยเท่าพันเท่านอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อเนาะให้อยู่ดีมีแห้ง สุขภาพกายสุขภาพใจแข็งแรงถ้ามีครอบครัวก็ขอให้ มีคนที่หักจริงใจมั่นคงถาวรในชีวิตครอบครัวเนาะโดยเป็นจังใดสวาสนากะถามว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะสิได้ขอตัวรับลากลับบ้านสะก้อนมานี่เนาะสิได้จบคลิปไว้ซ้ำนี้สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ